พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้บอกนะครับว่าทางสบทก.ศูนย์บริหารสถานการณ์เฉพาะกิจไทยกัมพูชาได้แต่งตั้งให้คุณบุ๋ม-ปนัดดาเป็นโฆษกจิตอาสานะครับโดยมีจุดประสงค์ก็คือให้คุณบุ๋มเนี่ยมาสู้กับพลโทหญิงมาลีของฝั่งกัมพูชาเพื่อตอบโต้ข่าวเฟคนิวส์ที่กัมพูชาเขามีการปล่อยออกมาแล้วก็บอกว่าของไทยเนี่ยได้เปรียบเพราะว่าคุณบุ๋มนั้นสวยกว่าเป็นถึงนางสาวไทย ขณะเดียวกันเจ้าตัวคุณบุ๋มก็บอกว่าไม่กลัวอยู่แล้วมาได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนตัวเองก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของเป็นเมียน้อยใครอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทหารที่มายืนด้วยกันน่ะไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะมีความสัมพันธ์อะไรนะก็เป็นการฟาดฝีปากเล็กๆที่เกิดขึ้นระหว่างการแถลงก็เป็นเรื่องที่ฮือฮาในวันนี้ขณะเดียวกันอีกมุมนึงก็ต้องไม่ลืมความเดือดร้อนของชาวบ้านนะตอนนี้กำลังให้แม่ทัพภาคที่2ไปนัดหารือกับผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆนะครับว่าพื้นที่ไหนที่ปลอดภัยแล้วก็อาจจะปล่อยให้ชาวบ้านกลับไปในพื้นที่บ้านของตัวเองได้เพราะว่าหลายคนก็เป็นห่วงทรัพย์สินแต่พื้นที่ไหนที่ยังอันตรายอยู่ก็ให้อยู่ที่ศูนย์อพยพไปก่อน
คุ้มเต็มแม็กแพ็กเกจใหม่ 299 บาทต่อเดือน ลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน กับ Premier League Emirates FA Cup FIFA Club World Cup ไทยลีก สมัครวันนี้ถึง 9 สิงหาคมนี้ Mono Max Streaming ที่ใช่ พากย์ไทย ครบทั้งแอป